สวัสดีครับ วันนี้เรามาซื้อของที่ ของฝากที่ร้านเจ๊น้ำเพ็ชรนะฮะ นะเรามาถึงลานจอดรถ ปึ๊บ นี่ก็จะมีก่อนเข้าไปก็จะมีชาวบ้านขายพวกกุ้งหอยปูปลาครับ นะฮะมี ปลาหมึกนี่ มีปูเป็นด้วยครับ หอยลาย นี่หอยแมงภู่เจ้าประจำครับซื้อบ่อย สามโลร้อยครับ มีปูเป็นด้วยครับ โลเท่าไหร่ครับแม่ค้าปูเป็น ร้อยแปดสิบนะครับเนี่ยนะครับผมเป็นชาวบ้านนะครับขาย ครับผม มีปลาแห้ง สองข้างทางก็จะมีเอ่อชาวบ้านนะฮะขายของกันอยู่ ครับมีปลา มีปูไข่นะครับปูม้ายังเป็นๆอยู่เลยนะครับ มีกั้ง ปลาสลิด อ่าครับ ครับ ตอนนี้ก็มาถึงร้านเจ๊น้ำเพ็ชรแล้วนะครับผม จะมีพวกอาหารทะเลแห้งขาย มีของฝากนะฮะ มีขนม
จัมโบ้ อันนี้ปลาทูมัน
นะวันนี้ จะมาซื้อกุ้ง อ่า ซื้อกุ้ง ตักให้ด้วยนะ จะมี ปลาหมึกนะฮะนี่ปลาหมึก โลละเจ็ดร้อยห้าสิบนะปลาหมึก มีหนวดปลาหมึก ปลาทู นี่ครับ ปลาเค็ม ด้านนี้ก็จะเป็นพวกขนมขนมพวกถั่ว สารพัดนะซื้อไปฝาก ของฝากจริงๆมีเนี่ยฮะขนม มีน้ำปลา มีน้ำปลาร้า ถั่ว ช็อกโกแลตนะฮะ นะฮะมีแบ่งก็มีเป็นพวกถั่วลิสง กวาดนะฮะ กล้วยเค็ม กล้วยตากก็มี หมูหยอง
ปิดหยังเพิ่น
นี่มีเป็นปลาปลาแผ่นเนาะเรียกว่าปลาแผ่น ปลาแห้งฮะก็ขายเป็นกิโลนะตามราคา อยากได้เท่าไหร่ก็เนี้ยมีตาชั่งให้ชั่งเอง อันนี้ อันนี้เราก็จะตักเองฮะอยากได้กี่กิโลก็ตัก ทางด้านนี้เขาก็จะบริการตักไว้ให้นะฮะ อันนี้คืออยากได้เท่าไหร่ตักเอา ราคาก็จะมีติดอยู่ตามถุงนะครับ นะมีหมดถั่ว ลิสงถั่วลันเตาถั่วและถั่วเหลือง มะขาม ของหมักของดอง แช่อิ่ม มีหมดครับ ถ้าทางฝั่งนี้คือ เขาจะบริการ ตักแล้วก็ชั่งไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ก็จะเป็นตามราคาเนี่ยนะฮะ โอเคครับผม นี่ไงมีปลาอะไรนะปลาทูแดงมาก นะฮะมีปลาทูแดง ฝั่งนี้เป็นพวกช็อกโกแลตนะขนม มีช็อกโกแลต อะไรเอ่ย
ถั่ว
ถั่ว
สาหร่ายไม่มีแล้วมั้ง สาหร่ายสาหร่ายอยู่ในข้าง
อ่าไม่เอาสาหร่ายไม่เอาอันนี้ นะก็จะมีฮะมีพวกถั่วขนม กินเล่น
ฝั่งนี้เป็นขนม
มีสาหร่ายนะ
โน่นไปดูขนมของเขาเยลลี่
แต่ อันนี้เขาเรียกอะไรนะคัพเค้กหรืออะไร
เออ
นะฮะ ก็จะเป็น ขนมของกินเล่นนะครับแล้วก็นี่มีน้ำพริก น้ำพริกแห้งมีหลายแบบ
กรอบที่เราชอบ
นะฮะ
วันนั้นเอามา
มีหลายรสชาติมาก อ่าราคาครับ
ขนมอะไรอ่ะ แปลกเนาะ พุทธาซิ่ง
อ่าเป็นอัลมอนด์นะ
อัลมอนด์
อืม
ผสม ผสมผลไม้ข้างใน
ผสม อืม สนใจไหมล่ะ
มีแอปเปิ้ล
อืมมีแอปเปิลด้วย อ่านี่ก็เป็นพวกขนมกล่องนะฮะ อ่าเป็นขนมกล่อง มีหลายแบบ เนี่ยน้ำพริกด้านนี้ก็จะมี นี่เป็นพวกแช่อิ่มฮะแช่อิ่มยี่สิบหกบาท อ่านี่มีจี๊ดจ๊าดด้วยจี๊ดจ๊าด จากก็ยี่สิบหกบาทนะครับ อ่ามี น้ำปลาปลาร้า ผลไม้กระป๋อง สารพัดก็มีครับผม ก็ไม่ไกลนะอยู่เอ่อ แถวตำหลุนะสมุทรปราการ เราไม่ต้องไปถึงบางแสน ไม่ต้องไปถึงอะไรอ่างอะไรนะหนองมนนะฮะ ที่มีของพวกนี้ขายเยอะๆมาที่นี่เยอะกว่า ถูกด้วยฮะราคาถูก คือเป็นอีกทางเรื่องนะฮะที่ว่า เรา ไม่ต้องเดินทางไกล ถ้าใครอยู่แถวแถวนี้นะฮะแถวกรุงเทพแถวสมุทรปราการเงี้ยนะฮะ มาซื้อที่เจ๊น้ำเพ็ชรนี่ก็ถือว่าใกล้ฮะราคาไม่แพงของมีหลากหลาย ลองมาชมดูกันได้นะครับผม ปลาอินทรีหอมโลละสามร้อยห้าสิบ ก็จะมีตั้งแต่ตัวละเจ็ดร้อยแปดสิบหกร้อยแล้วแต่น้ำหนักนะฮะ แล้วแต่ขนาดตัวตัวเล็กตัวใหญ่ นะ อ่านี่ครับ โซนของแช่เย็นนะฮะก็มีอะไร หนอนไหมนะครับ เอ่อหนึ่งกิโลแพ็คละหนึ่งกิโลนะเก้าสิบบาท นะฮะ อ่ามี แหนมกระดูกหมู
เอาให้ดูไหมล่ะ
นะฮะมี ปูม้าใหญ่ ปูม้าเล็กนะก็จะอยู่นี่ฮะ แพ็คมาเลย มีหอยหวาน หอยหวานก็โลละร้อยหกสิบนะฮะ แล้วก็จะมีหอยแมงภู่ มีปลาหมึกกล้วยหอมหั่นแว่นนะฮะ อย่างดีด้วยหกสิบเก้าบาท ปึ๊บอ่า มีเนื้อปลาดอลลี่หั่นชิ้น ครับผมนี่มีอะไรนะ ปลาทูมหาสมุทร อะไร ท้องแซลมอน แพ็คละเก้าสิบห้า นะฮะ แพ็คนึงน้ำหนักเท่าไหร่ไม่รู้นะ มีอะไรหนวดหมึก เนี่ยเป็นของแช่แข็งอันนี้เป็นของแช่แข็งฮะ มีอะไรโอ้โหแต่ได้ นี่ครับฝั่งนี้ ปลาซาบะ แช่แข็งครับตัวละหกสิบบาท สองตัวร้อยเปิดดูซิ นี่ฮะ เย็นเจี๊ยบน้ำแข็งเกาะตัวเลย แถมด้วยนี่ฮะพื้นบ้านเลย ปลาสลิดแดดเดียว โอท็อป ฮะบางบ่อสมุทรปราการ นอกนั้นก็จะเป็นเหมือนเหมือนนะฮะเป็นขนมของฝากให้เด็กให้ กินกัน
ถ้วยน้ำจิ้มด้วย
ฮะ
ถ้วยน้ำจิ้ม
ถ้วยน้ำจิ้ม
ห้าบาท
ห้าบาทอ่าดูนะถ้วยน้ำจิ้มห้าบาท
นี่มีน้ำเก๊กฮวยกับเป็นกระป๋องด้วย
อ้าวน้ำเก๊กฮวยกระป๋องครับป๋องเท่าไหร่
บาท สิบบาท
สิบบาทเหรอโอ้โห ถูกถูก
อืมนี่มีน้ำอะไรอีก น้ำจับเลี้ยง
จับเลี้ยง ถ้าจับแล้วไม่เลี้ยงได้ไหม
เล่นมุก
อ่านี่นี่มีโกแก่ครับมันทุกเม็ด
อันนี้โซนขนม ขนมเด็ก อันนี้น้ำอะไร น้ำลำไย <laughs> ลำไย
น้ำลำไย
สิบบาท
ฮะลองมาดูนะครับเนี่ย สารพัดจะมี
ขนม
นะคล้ายๆพวกอะไรนะคล้ายๆยูโรเค้กเนี่ยสารพัดรสชาติ
นี่นี่ขนมอะไรเนี่ยมีรสโค้กด้วยโคล่าโอ้โหโห
อะไรเอ่ย
อ้วนชอบเลยโคล่าเจลเลอร์เจล
อ่า ราคาเท่าไหร่ดูสิ ข้างบนข้างบน
หนึ่งร้อยหนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยบาท เอาไปฝากเด็กๆหน่อยไหม
เดี๋ยวขอดูก่อนว่าเป็นยังไง อ๋อเป็นเป็นเหมือนเยลลี่ข้างในเป็นน้ำน้ำนี่ไงเป็นเจล
อืมโอเค คิดว่าลูกกินได้ไหม
ชอบเลยแหละมั้ง
อ่างั้นเอาไปหนึ่งชุด จัดไป
เดี๋ยวโดนย่าบ่นมาเนี่ย
อืม
ย่ายิ่งไม่อยากให้กินอยู่
ครับ ก็นี่เป็นบรรยากาศนะฮะในร้านวันธรรมดา จะมีสองฝั่งนะฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งตรงข้ามนะครับผม โอเคครับ
เราเป็นของเรา
นะฮะถึงเวลาครับถึงเวลาเสียตังค์ ครับ
เจ๊ปลาอินทรีหกแปดสาม เกตานิ่มสองขีดเจ็ดกรัม ปะตอยเจอตาตื้อสองขีดห้ากรัม ปลากิมส่วงห้าขีดหนึ่งกรัม กุ้งวางจิ๋วเก้าขีดแปดกรัม หัวกุ้งสองขีดแปดกรัม
เอามาเลย
มีเพิ่มมีเพิ่ม
มีเพิ่มไป
นะครับก็มี
เยลลี่แค่ละร้อยหนึ่งแพ็ค
นี่เขาก็จะมีเอ่อสแกนจ่ายได้นะครับอ่า
สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด
วันนี้ค่าเสียหายเราโดนไป สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ อ่ะ เนี่ยครับ ก็นี่ฮะก็จะมี ที่ผมบอกว่ามีอีกฝั่งนะ อีกฝั่งนึงก็จะเป็นด้านตรงข้ามนะครับ นะเขาจะมีแบบว่ารับสั่ง โทรมาสั่งเขาก็ขนส่งให้นะฮะส่ง มีส่งเอ่อ ทางเขาเรียกอะไรนะพัสดุก็มี แล้วก็ ถ้าใครไม่ได้เอารถมานะฮะคือต้องออกไปข้างนอกเนี่ย เขาจะมีมอเตอร์ไซค์รับส่งออกไปด้านหน้านะครับ จะมีส่งไปด้านหน้า ครับผมก็ประมาณนี้นะฮะร้านเจ๊น้ำเพ็ชรของฝาก ใคร ไม่ได้มีความสะดวกที่จะไปไกลๆ
เอาขนมจีบกับปลาดุกฟูหน่อย
ไปหนองมนก็ไม่ต้องฮะอยู่แถวนี้สมุทรปราการนี่ฮะ ใกล้ๆ ไม่ต้องขับรถไกล
อ๋อไปถ่ายฝั่งนู้นแล้วเหรอ
ก็มี
เหมือนเดิม
มีทุกอย่างฮะเนี่ย นี่ฮะ โอท็อปสมุทรปราการครับปลาสลิดบางบ่อ นะครับ โอเคครับ นี่นะเรามาดูครับมาดู
น้องผมจะไปธุระ
เขาเขาจะเลือกปูนี่ไปดอง
เอาไปทำอะไรนะ
ก็เลย เอาไปดอง
เอาไปดองแล้วมันจะกินได้ไหม
เอาไปดอง เอาไปดองจ้ะ
อ่าโอเคไปดองนะ
โห ดูกำลังดิ้นเลย
กำลังดิ้นเลยจ้ะ
เนี่ย
ตาแนวตาแนว
ขึ้นขึ้นจากทะเล
เพิ่งจากทะเลก็เพิ่งมาจริงเรื่องจริงจ้ะ เลือกแม่งหนีบมือถ้าหนีบมือแล้วมึงน่าดูเลยกู เอาครึ่งโลพอเนี่ยเอาตัวเมียเพราะมันตัวเล็กให้หมูกินก็ไม่ได้ อันนี้ครึ่งโลละ
อืมพูดเพราะๆนะ
จ้า
แม่กำลัง ดิ้นเลยอ่ะ
ก็อันอันนี้ต้นนี้ข้างนอก
ไปรถด้วยนะ
โอ้ยจะไปกินยังไงจะไม่ได้กินดูเอาไปดองดูๆนั่นน่ะเอาตัวจะใส่แบบตัวปูเบาดอก
นะตอนนี้ก็คือส่งภาษาสเปนกันนะครับผม
เอามาเด้ คนเล่าแต่บอกเล่าซะเนาะ
คนอีสานเนาะ เออลาวอยู่ฝั่งนู้น เอออีสาน
อันนี้น้ำสองตัวเนี่ยไปใช่ไหม
คนประเทศไทย โอเคครับ
นี่เท่าไหร่
เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับนะฮะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ เดอะหมูออนทัวร์ด้วยนะครับผม ครับสวัสดีครับผม